สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ เรามาถึงหน้างานใหม่แล้วนะครับผมเป็นงาน สร้างสวนทุเรียนนะครับอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม แปลงนี้10 ไร่นะครับ10 ไร่นะฮะ อันดับแรกก็จะถอนตอยางก่อนนะครับ ปรับเคลียร์พื้นที่ก่อนนะฮะ ถอนตอยางอันนี้เขาเพิ่งตัดยางไปช่วงฝนมั้งนะครับ น่าจะช่วงฝนตกแหละเพิ่งตัดยางไปนะครับ ตอยางไม่ใหญ่นะท่านผู้ชม ตอยางประมาณ6-7 ปีนะครับ ไม่ใหญ่อีกอย่างดินมันก็ยังไม่แข็งนะฮะดินยังเปียกๆอยู่ครับก็เลยค่อนข้างจะถอนง่ายนะครับ ดินสวยมากเลยนะฮะดินออกจะแดงๆนะครับ หน้าดินแบบนี้สุดยอด ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีไปยัง ท่านผู้ชมนะครับในช่อง YouTube Boy Excavator นะครับหรือว่าแฟนเพจ Boy Excavator นะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์หาไม่เจอก็พิมพ์ว่า6ล้อใหญ่หรือว่า6ล้อจันทบุรีนะครับก็น่าจะเจอได้ง่ายนะครับ ยังไงก็ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับต้องขอ กดติดตามด้วยนะฮะ <laughs> ก็ท่านใดที่ทำงานอยู่ใกล้ๆนะครับบริเวณแถวจังหวัดจันทร์นะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้นะฮะ หรือไม่ก็อยากให้ผมไปถ่ายทีมงานของท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะครับผมเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะไปถ่ายลง YouTube นะฮะหรือว่าลงเพจนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ ก็สวัสดีไปยังน้องๆหนูๆนะครับผมที่ชื่นชอบรถขุดนะครับหรือว่าเครื่องจักรนะฮะ ต้อง ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ชื่นชอบพี่นะฮะหรือว่า Boy Excavator นะครับ <laughs> ก็สำหรับส่วนมากคือสไตล์ผมทำคลิปก็ส่วนมากอาจจะเป็น ภายในเก๋งแล้วก็ การพูดคุยนะครับผมคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ อย่างเช่นการแชร์ประสบการณ์การทำงานอะไรประมาณนี้นะฮะที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขับรถเหมือนกันนะฮะ หรือว่า ท่านใดที่ ชื่นชอบแต่ไม่มีโอกาสนะครับผม ได้สัมผัส รถขุด จริงๆนะครับผม ก็ได้แต่รับชมคลิปนะครับแต่ว่ารับชมคลิปมุมนี้นี่มันจะดูเหมือนว่าได้ขับไปด้วยกันนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะที่หลายๆคนชอบดูนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ผมถ่ายคลิปนอกรถเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครดูนะแต่เวลาถ่ายคลิปในเก๋งนี่ส่วนมากจะมี คนดูเยอะนะครับผม เพราะว่า หลายคอมเมนต์นะครับผมที่ผมนั่งอ่านนะครับแล้วเขาชอบเวลาถ่ายแล้วก็เหมือนว่าได้นั่งขับกับพี่บอยไปด้วยนะครับ คือมุมมองที่ เห็นทั้ง control นะครับผมหรือว่าเห็นทั้ง boom arm หรือว่าบุงกีนะครับผมการทำงานนะฮะ มันก็เหมือนนะว่าเราขับเองไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ มุมมองที่ใครหลายๆคนนะฮะ มุมมองคนขับนะครับ เขาเรียกว่ามุมมองคนขับอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเดี๋ยวจะไปเก็บตังค์ซื้อกล้อง Oppo นะฮะกล้องที่มันมีเลนส์กว้างๆหน่อยนะครับ มันสามารถที่จะมองเห็นเลนส์กว้างๆเหมือนสายตา ผมนั่งมองอยู่เนี่ยนะฮะแต่คือโทรศัพท์เนี่ยมัน กล้องมันยังกว้างไม่พอนะครับผมมันยังไม่เห็น ทุกส่วนทุกมุมของรถขุดนะครับได้เห็นทั่วถึงเหมือนสายตา โอ้โห ก็อยู่ภายในเก๋งเจ้า CAT 320 Next Gen นะครับผมหรือว่า Next Generation นะฮะ หรือว่าตัวท็อปนะครับผม ตัวที่ชั่งน้ำหนักได้นะครับผม แล้วก็ตั้งระบบเกรดได้แต่ว่าไม่เคยได้ใช้สักทีนะฮะเพราะว่า ตอนนี้นี่รู้สึกว่าใช้อะไรไม่ได้แล้วนะครับผม เนี่ยปกติแล้วคือกดพวกนี้มันจะขึ้นหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ากดแล้วมันใช้ไม่ได้เลยนะฮะ ก็ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยได้ใช้นะครับใช้ไม่เป็นด้วยนะครับผม มันเป็น ความคิดของผมก็คือ มันไม่จำเป็นนะครับผม ระบบเกรดระบบชั่งน้ำหนักเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยนะฮะ คือเทคโนโลยีใส่มาเยอะเกินไปนะครับผมสำหรับแคทรุ่นนี้นะฮะ ถามหน่อยว่าเนี่ยเวลาทำ slope หรือทำอะไรเนี่ยต้องใช้ระบบพวกนี้คงจะช้าน่าดูนะครับผม ซึ่ง เราเนี่ยไม่เหมือนเมืองนอกนะครับ <laughs> เราใช้ฝีมือเอานะฮะท่านผู้ชม เรามัวแต่ พึ่ง ระบบมัน คงจะช้านะครับผมลองไปเชื่อลองไปดูคลิปฝรั่งดูนะครับ โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ 10 นาทีนะครับผม ยังไงก็สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมที่ชื่นชอบนะฮะ การรับชมคลิปในเก๋งนะครับผม สไตล์ของ Boy Excavator นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะครับ เครื่องจักรนะฮะต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Boy Excavator ให้ด้วยนะครับหรือว่าเพจ Facebook Boy Excavator นะครับผมเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ